คนกลัวความสูง มีคนขาสั่นหนึ่ง แต่สั่นสู้มากเลยด้วยเพื่อภาพสวยๆหน้าแวะแทบทุกร้านเลยค่ะข้าวซอยเขาสั่งมาเป็นข้าวซอยเนื้อ พี่เจี๊ยบต้องได้เสียเงินแถวๆนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนฟังสวัสดีเที่ยวมาแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่แม่กำปอง
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางข้ามเขาไปหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ชื่อว่าแม่กำปอง
เราผ่าน
นี่ไง
แม่กำปองนอกมาแล้วแม่กำปองกลางนะคะ
นอกกลาง
อ่าเราจะเข้าสู่อะไรนะด้านชั้นในสุดใช่ไหมนี่
นี่กำลังไปชั้นในครับ ตรงนี้ปะ
สองร้อยเก้าสิบเมตร
นี่แหละมั้งสุดแล้วอ๋อนั่นแหละไฮไลท์ที่คนเขาเดิน
ก็จะสุดเออ
ใช่น่าจะ
กันเลย
อ่าเราตรงนี้ก่อนไหมเราตรงนี้ก่อนไหม
ไปเลยไปเลยเข้าไปก่อน
ไม่ มันจะไปยากดิ
มันเป็นที่คนเดินแล้ว
เออ
ไม่มันเขา
ระหว่างที่ ไม่ระหว่างที่มีที่จอดเรา survey ก่อนไหมเดิน survey ก่อนดีไหม
อ่านี่อะไรนี่อะไรเนี่ย
เดินได้เดินได้
เออ
เดินถาม
อืม เห็นไหม
เอา
ตามนั้นเนาะ
อันนี้ให้เกียรติผู้หญิงนะ
อืมนี่แค่สองร้อยเก้าสิบเมตรใช่ไหม
เออ
เดินรถ
ให้เกียรติผู้หญิง
อืม
เป็นคน หาข้อสารข้อมูล <laughs>
บ้านแม่กำปองตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ อันนี้ก็คือแผนที่นะคะบ้านแม่กำปองซึ่งเขาจะเรียกว่าปางนอกนะคะ ปางนอกปางกลางแล้วก็ปางโตนตอนนี้เราอยู่ปางโตนนะคะแล้วเราก็จะเดินเข้าไปปางในนะคะ
ไปด้วยครับ
มาอีกแล้วค่ะคนดงคนดอย
ไปไหนไปด้วย
<laughs> ไปไหนไปด้วยไป ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขาย
ข้าวคลุกงา
ของกิน ข้าวปลุกงาเป็นยังไงนะคะ
คือเขาบอกว่าเอาข้าวเหนียวมาตำใส่งา
ข้าวเหนียวมาตำใส่กับงาแล้วก็มาปิ้งเหรอคะ โรยด้วยน้ำตาลทรายแดงนมข้นด้วยโอ้โหจะหวานไปไหนเนี่ย
นมข้นนมข้น นมข้นก็ได้น้ำตาลก็ได้น้ำอ้อยก็ได้เขาบอก
อ๋อนี่น้ำอ้อยนมข้นอันนี้เราโรยเองใช่ไหมคะ
โรยเอง
โอ้รสชาติเป็นไง
ชิมดูไหม
ชิมชิมกันเลยค่ะ เหมือนข้าวเหนียวข้าวเหนียวกับงารวมกันอ๋อแต่กินงาดีนะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระ
อืม แต่ว่าใส่นมจะอร่อยกว่า
หรอโอเคนี่คุณกินอะไรเอ่ย
ทางนี้ใส่
ไส้อั่วอ๋อมานี่ต้องกินไส้อั่วให้ได้ใช่ไหมคะ คนนี้ก็ ไส้อั่วเหมือนกันนะ ตอนนี้สี่โมงเย็นนะคะทุกคน แดดมันก็จะร้อนหน่อยแต่ว่า ก็มีคนเดินอยู่นะ มีนักท่องเที่ยวอยู่นะคะ ทั้งคนไทยทั้งต่างชาตินะคะ แดด ออกฟ้าใส
เนี่ยว่าพูดถึงว่าที่พักเนี่ยมีตลอดทางเลยแล้วแต่เราจะเลือกหา
เดินเล่นได้ชิวๆนี่ โห อยากเล่นไหม <laughs> ไปส่งจดหมายค่ะ ส่งถึงใคร
ครับครับเออ
โซนขายของที่ระลึกเสื้อผ้านะคะ
ที่พักว่างเยอะ
ของกินที่พัก
ว่างเยอะ
อืม
แล้วแต่แต่ไม่รู้ราคาไหนนะ
แต่คือแต่ละร้านแต่งร้านได้สวยมาก หน้าร้านคือแบบว่าน่าแวะแทบทุกร้านเลยค่ะ คือณตอนนี้เรายังไม่มีที่พักกันนะคะ เราเดินมาเซอร์เวย์ดูก่อน เราจะได้พักตรงไหน ฝากติดตามด้วยค่ะ ต้นกาแฟนะคะ สดๆเลย อยู่ ทางเข้าบ้านพักลุงบูนนะคะ ดีใจได้เจอกาแฟสดนะคะ
อากาศเย็นแล้ว
นี่คนชอบกินกาแฟสดต้องเด็ดกินสดๆไหมคะ
เนี่ยค่ะสดของจริงค่ะ
ใช่ เอาไหม
เด็ดไม่ตรงจากต้นเลย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เด็ดเคี้ยวเลยครับ
<laughs> เคี้ยวเลย แต่เราเดินขึ้นต่อ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาที่แม่กำปองปางในนะคะ ก็เป็นชุมชนนะคะ เขตชุมชนของแม่กำปองเลยค่ะ เย็นๆออกกำลังกายยามเย็นนะคะ บ้านพักเขา โอ้อันนี้ขึ้นเนิน เดินขึ้นเนินกันเลยทีเดียว เดินขึ้นเนินนะคะทุกคน ทดสอบสมรรถภาพใช่ไหม คนอื่นเขาขับรถมาเราเดินขึ้นมานะคะ คนกลัวความสูง รู้สึกยังไง รู้สึกยังไง วิว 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 ขาสั่นแล้วขาสั่นขาสั่นแล้ว มีคนขาสั่นหนึ่ง แต่สั่นสู้มากเลยด้วยเพื่อภาพสวยๆ แต่ละที่คือแต่งแต่งสวนสวยมาก เนี่ยเด็กๆนอนอยู่นะคะ
เจ้าถิ่น
เด็กๆ
ได้ยินด้วยนะว่าเราคุยอ่ะ
เด็กๆเขานอนกันอยู่ค่ะ ที่ไปนั่งเฝ้าหน้าร้านทั้งหลาย ถ้าขึ้นมาข้างบนมันก็จะเป็นทาง
ชันครับชัน
ประมาณสามสิบองศาได้ไหม
เยอะเยอะกว่า
เยอะกว่าเหรอ
เยอะกว่าเยอะกว่า
สี่สิบห้าได้เลยเหรอ
ห้าสิบหกสิบได้แหละชันนะครับ
ชันมาก ชันมาก
ต้องขับรถก็ต้องระมัดระวัง
ค่ะ ค่ะเราได้ที่พักแล้วนะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับฝั่งที่เราจอดรถอยู่นะคะ ลานกลางเต็นท์ริมน้ำนะคะ อยู่ตรงนี้เอง อยู่ตรงนี้เอง
เขาไปอยู่ใกล้ๆ
นี่นะคะทุกคนที่พักของเรา
ลานกางเต็นท์
ว้าววันนี้เรานอนเต็นท์กันนะคะ
เสียงน้ำ
นี่นี่ให้ดูเต็นท์ก่อนดูเต็นท์ก่อน เต็นท์สำหรับนอนสองคนนะคะ มีหมอนมีผ้าห่มให้พร้อม ริมน้ำ
ฟังเสียงน้ำครับ
ในที่สุดเราก็ได้ที่นอนแล้ว
เย่
<laughs> ก็ปกติ ที่พักก็จะอยู่ที่ประมาณหัวละห้าร้อยนะคะ
อืม
ถ้าเป็นบ้านเป็นห้องนะคะ ก็ถ้าลานกลางเต็นท์ก็จะถูกลงมาหน่อย
วันนี้เรามา
แต่เรา
สบายๆครับ
แต่เราสายลุยเรานอนได้อยู่แล้วเนาะ สำรวจที่นอน มันมันต้องสำรวจอย่างนั้นเลยเหรอ น้ำก็ไม่อาบนะ
วันนี้อาบวันนี้อาบ
เมื่อวานไม่ได้อาบ
คนคนคนสะอาดใครก็อาบน้ำกันใครที่รู้ตัวว่าสกปรกไปอาบน้ำ แต่คน
ได้เวลาอาบน้ำกันแล้วนะคะ ทุกคนเดินลงชั้นล่างนะคะ ห้องน้ำเราอยู่ชั้นล่าง มีห้องเดียวนะ จะบอกให้
ห้องน้ำมันเหรอ มีน้ำอุ่น
มีนะ มีน้ำอุ่น
อันไหนห้องน้ำ
นี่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 เดินเข้าไปเลย
ห้องน้ำ
ไหนขอดูหน่อย
มีค่ะ
อ๋อมีชักโครกนะ
ห้อง
แล้วก็มีซิงค์มีน้ำอุ่นนะคะ
น้ำอุ่นด้วย
โอเคเลยห้องกว้างมากเลยค่ะ อ่ะ ให้คุณน้าอาบน้ำก่อน ตามสบายนะคะ นี่นะคะทุกคน ก็ที่พักเป็นลานกลางเต็นท์นะคะ อยู่ชั้นบนข้างล่างก็เป็นวิวน้ำตก นะคะ เดินขึ้น เนี่ยค่ะ ก็ข้างนอกก็มีสามเต็นท์พอดีนะคะ เรามากันห้าคนก็ พอดีเลย และนี่ก็คือค่ำคืนที่บ้านแม่กำปองนะคะ
เหมือนคล้ายๆบุฟเฟ่ต์ประมาณนั้น
อ่า เป็นบุฟเฟ่ต์คือตักที่เดียวเลย
อ่าห้าสิบบาทอ่าเปิดเปิดเปิด
อ่ะ ตรงนี้มีผักกาด
ก็
ผักชี กระเทียม นี่ค่ะน้ำเงี้ยว รุมรุมขนมจีนกันแล้วค่ะ
เดียวครับตักเดียวห้าสิบบาท
มาเลย มาเลย
ไส้ขี้เหล้าไส้ขี้เหล้าใช้ยานางเฉยๆว่าเป็นไส้ขี้
ใจขี้เหล้า
เคียวแหมตามรีวิวที่เขาบอกคงได้ไหมคะโคตรช้าแหม
<laughs>
อันนี้อะไร
อันนี้ลูกชิ้นหมู อันนี้ไส้ขี้เหล้าไส้ใหญ่
ไส้ขี้เหล้า อันนี้ของหวาน อ่า เป็นเยลลี่ นะเขาหายไปแล้วครับผม
กลับไปแล้วมั้ง น่าจะกลับไปแล้วที่พักแล้ว
อ่ะ นี่ก็คือเป็นร้านสุดท้ายแล้วก่อนที่จะถึงที่พักเรานะคะ
ห้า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 
ตีห้าห้าห้านะคะ เรากำลังไปไหนกัน
จุดชมวิว
จุดชมวิวนะคะประมาณ
ชมพระอาทิตย์ชมหมอก
กี่กิโลนะคะ จากที่นี่
ประมาณจากจุดที่พักเราประมาณหกกิโลครับ
หกกิโล นี
ชมพระอาทิตย์ขึ้นกันครับ
่
หกกิโลแมว
หกกิโลเมตรเหรอ เรามากันแค่สี่คนนะคะ ตอนนี้เราขึ้นรถ เอ่อ
โฟวิว
รถโฟร์วิวเลยนะคะ
ต้องขับเคลื่อนสี่ล้อ
ค่ะ เฮ้ยหมา หมาวิ่งตาม
เดี๋ยวเอาไอ้เดี๋ยวสวัสดีชาวโลกกันนะครับ
นี่นะคะ รถนำเที่ยวนะแม่กำปองใจแอนกิ่วฝิ่น
นะครับจุดชมวิวกิ่วฝิ่น
ถึงแล้วค่ะ อุทยานแห่งชาติ
ใจซ้อน
แจ้ซ้อน
เขตนี่เขตลำปางนะเนี่ยจะบอกให้
กิ่วฝิ่น
ใจใจซ้อนเนี่ยของลำปาง
จุดชมวิวกิ่วฝิ่น สองร้อยเมตรไปค่ะขึ้น
เราต่อกัน
คนที่ไม่มานี่คือพลาดนะคะ คุณพลาดมาก
ถ้าอย่างแรง
สาย adventure
อย่าบอกนะว่า พามาอีกครั้งนะว่า
<laughs> ก็เราใช้เวลาเดินทางจากที่พักขึ้นมาบนอุทยานแจ้ซ้อนตรงนี้นะคะ กิ่วฝิ่น ใช้เวลา สิบห้า นาทีนะคะ นี่เดินขึ้นมาหนาวไหม
กิวฟินครับหนาว
แต่ก็ยังไม่หนาวเท่าดอยอินทนนท์นะคะ
แต่ก็โอเคครับกำลังสบายๆ
เรา ไปเจอดอยอินทนนท์มาหนาวกว่านี้ก็เลยชิวๆ
วิวสวยมากใครไม่มาถือว่าพลาด
โอเค เอ้ย
เชียงใหม่
อ๋อเราอยู่ตรงรอยต่อ
รอยต่อนี่ไงถึงบอก
ลำปางเชียงใหม่
โอ้ตีโตมากเลย
อ๋อเชียงใหม่อยู่ฝั่งโน้น ที่เรามาชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ฝั่งลำปาง ทุกคนตอนนี้หกโมงยี่สิบห้านาทีนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะฝั่งอุทยานแจ้ซ้อนคนที่ไม่มารู้สึกยังไงกับเขาบ้างคะ
ก็พลาดครับ
คุณพลาด
คนพลาดก็ต้องอยู่อย่างนั้นแหละครับอยู่อย่างนั้น
คุณน้าคุณน้าสาวเราไม่มานะคะ เอ้ยคุณพลาดมากเลย เอาพี่โอไปยืนอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอามิวสิกนิดนึง เก็บบรรยากาศอ่าเห็นไหม
เนียน
เห็นไหม
เนียน
เราไม่ต้องลงทุน
เนียน คนใส่หมวกเหมือนกันนะคะแอปแอปว่าเป็นตัวเองที่ไหนได้ อีนี่ หมุนเตาอีก หมุนเตาอีก หมุนเตาอีกเร็วให้ทัน ตามมาให้ทัน ห้ามกางเต็นท์บริเวณนี้ห้ามก่อกองไฟ ก็ชมวิวเรียบร้อยนะคะเราก็จะเดินทางไป ที่ ลานจอดรถกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ จุดชมวิวกิ่วฝิ่นแล้วก็ได้เห็นต้นมอสบนต้นไม้ บ้างนะคะแต่ว่าไม่เยอะเท่าที่ดอยอินทนนท์ แต่ค่ะสมาชิกเราอยู่ข้างล่างสองคนแล้ว หนูพาพี่มาลำบากหรือเปล่าเนี่ย
ก็ลำบากแต่ว่า มันก็ต้องลำบากอะแหละเนาะ
ต้องลำบากก่อนถึงจะสบาย
ใช่พอได้อยู่ถ้าไม่เที่ยวตอนนี้จะไปเที่ยวตอนไม่มีแรงหรือ
ไม่ได้ค่ะ
เดินเหินก็ไม่ไหวแล้ว
เออมีแรงก็มาค่ะสุขภาพดีก็มาค่ะอยากไปไหนก็ไปอยากกินอะไรก็กิน
ออกกำลังกายเด้อ
ใช่
กำลังขามาเลย
ทุกทริปหนูจะบอกว่าการการเดินทางมาท่องเที่ยวเป็นการมาออกกำลังกายมาเช็คร่างกายเรา เจ็บปวดตรงไหนตรงไหนต้องดูแลให้เป็นพิเศษเราก็รู้จากการที่มาเดินทางแบบนี้ละค่ะ เงียบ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 ไปแล้ว นี่นะคะหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ ดอยล้าน ระหว่างทางไปน้ำตกแม่กำปองค่ะ โค้งตัว <laughs> ตัวยู ตอนนี้เราอยู่กันที่ทางเข้าน้ำตกแม่กำปองนะคะ ก็นักท่องเที่ยวจากจุดชมวิวกิ่วฝิ่นเมื่อกี้ก็มาอยู่กันตรงนี้ด้วย ระหว่างทางขึ้นไปชั้นหนึ่งชั้นสอง หินมันตกลงมา ตกลงมาจากข้างบน
ทางค่อนข้างชันครับต้องใช้ความระมัดระวัง นะครับด้านหน้าเราน้ำตกชั้นที่สอง สวยงามครับสวยงาม
มีที่นั่งพักให้นะคะสำหรับคนที่ เหนื่อยล้า น้ำตกชั้นนี้คือแบบเป็นผาตัดลงมา สี่สิบห้า องศาเลยนะคะ เพิ่งเคยเห็น อัศจรรย์จริงๆ
จากจุดนี้ครับจุด ชั้นที่สองของน้ำตกแม่กำปองครับเรากำลัง ไต่ระดับ เดินบันไดขึ้นมา ขึ้นไปน้ำตกชั้นที่สามครับผม เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ นี่ ความสวยงามของน้ำตกแม่กำปองชั้นที่สาม
ตอนนี้น้ำไอน้ำเข้าหน้ามากเลยนะคะ อันนี้คือหิวข้าวเช้าใช่ไหมคะ กินไม่หยุดเลย อ๋อ เขาบอกว่าถุงมันใหญ่ไป เขาต้องการกินให้มันถุงเล็กลงเพื่อที่จะใส่กระเป๋าเสื้อได้นะคะ อ๋อ มันเป็นเช่นนี้นี่เองเนาะ อืม เนียน ตอนนี้ก็คือน้ำตกชั้นสามนะคะ ระหว่างทางชั้นสามขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเป็นทางเดินเลาะ ป่าไปนะคะ ก็เดินไปได้นะคะ เพียงแต่ว่าทางมันจะแคบ แล้วก็ คนขับรถแจ้งว่าถ้าจะชมบรรยากาศชมแค่น้ำตกชั้นสามก็พอนะคะ เพราะว่าถ้าขึ้นไปถึงชั้นเจ็ดเนี่ยมันจะชันแล้วก็ลื่นมากๆอันตรายนะคะ เรามากันเองอาจจะไม่ปลอดภัย เท่ากับมีเจ้าหน้าที่พามานะคะ ร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้วค่ะ
สัมภาระแล้ว
เริ่มเปลื้องผ้ากลางป่ากันแล้วทีเดียว
ทุกอย่างเป็นสัมภาระเป็นอุปสรรคไปหมด
ตอนแรกก็หนาวหนาวอยู่นะ
แม้แต่รองเท้าก็ถือว่าเป็นอุปสรรคเลย
เห็นไหมบอกแล้วว่าการเดินทางมันคือการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ มันทำให้เราเหงื่อตกยางออกกันได้ทีเดียว
ก็
<laughs> ถนัดไหมคะ เกะกะมือไหม พี่โอช่วยพี่เจี๊ยบถือหน่อย ไม่ใช่แค่เสื้อนะคะ
ทุกอย่างเป็นภาระหมด อันนี้เป็นความ
อันนี้คือกลับคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะคะ เริ่มจะเปลื้องหมดทุกอย่างแล้ว นี่นะคะ น้ำจากน้ำตกแม่กำปองนะคะ ก็ไหลลงไป สู่หมู่บ้านแม่กำปองข้างล่างนะคะ นี่นะคะที่พักของเรานะคะ เป็นเต็นท์ของทางบ้านพักนะคะ เต็นท์ละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถ้าเต็นท์ใหญ่ก็สี่ร้อยห้าสิบนะคะ พร้อมหมอนและผ้าห่ม สองชุด ไปหามื้อเช้ากินกัน ณ
เราดูทางกลับ
หมู่บ้านแม่กำปอง เฮ้ นี่นะคะ ร้านเมื่อคืนที่เรามากิน ขนมจีนน้ำเงี้ยว วันนี้ปิดแล้วจ้า
แจ้ง
อ่าฮะ นี่ แมวดอยแกลเลอรี่ก็ยังไม่เปิดนะคะ
เป็นเสาร์อาทิตย์ไง
<laughs> เช้าเช้าสายๆ วันนี้มันดูเงียบเหงาจัง ร้านนี้นะคะ อืม บ้านหิมห้วย พี่เจี๊ยบต้องได้เสียเงินแถวแถวนี้แล้วค่ะ ใช่ไหมคะ ต้องได้เสียตังค์แล้วใช่ไหมคะ นี่ผ้าพันคอ ผ้าสิ้นนะคะ ชุด พื้นเมืองชาวเหนือ <laughs> ร้านข้าวซอยกรอยใจแม่กำปองนะคะ เป็นอาหารพื้นเมือง ทานมื้อเช้ากันข้าวซอยกรอยใจนะคะ นี่ข้าวซอยเขาสั่งมาเป็นข้าวซอยเนื้อ
ใช่ครับ
จะหมดอยู่ละ
อ่าแล้วก็นี่
กินก่อนเขาก่อนใคร ไส้อั่วนะคะ ก็สมาชิกขอบคุณค่ะ กำลังรออาหารอยู่ บรรยากาศภายในร้านค่ะ ของเราเนี่ยนั่งชั้นสองนะเนี่ย เรานั่งชั้นบน นี่ดูวิวข้างนอก มุมถ่ายรูปร้านตรงข้าม มุมฮิตมุมฮิต ข้าวซอยน่องไก่นะคะ ว้าว เครื่องเคียงมีอะไรบ้างคะ หอมซอยผักดองนะคะ มะนาว โหใส่ให้หมดเลย ของพี่เจี๊ยบนะคะ
เห็นไหมล่ะ
ขนมจีน
ไส้อั่ว
คือมาม่าเรา
น้ำเงี้ยวนะคะ
มาม่า
กับน้ำใบบัวบกนะคะพูด
เคยกินไหมมาม่าน้ำเงี้ยว
<laughs>
ครับผม
ค่ะทุกคนและนี่ก็คือทั้งหมดของทริปแม่กำปองนะคะ
อ๋ออ๋อ ครับ
ที่เชียงใหม่
โอเคครับ
หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าอยากตามมาก็มานะคะ
แต่วันธรรมดาคนสบายๆไม่เยอะ
แนะนำมาวันธรรมดานะคะ
ไม่แน่นไม่แน่น
เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะแน่นอน
อ่า
ขนาดวันธรรมดาก็ก็มีคนมาพอสมควรเลย
ใช่
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องคนโซนนี้เที่ยวแล้วก็
ตามพวกเรา
คนดงคนดอยด้วยนะคะ
ติดตามพวกเราเช่นเดิมนะครับผม
ค่ะ
อย่าลืมปลูกตะไคร้นะครับ
ปลูกตะไคร้ให้เขาด้วยนะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เบื้องหลังการถ่ายภาพจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อันนี้เขาเขาจับมือกันแต่เรางัดข้อกันถ่ายรูป
เหรอ ไป